สวัสดีครับคุณผู้ชมสัปดาห์นี้ก็มาพบหน้าผมเร็วกว่าปกติกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์อย่างนี้แทนที่จะเป็นท้ายสัปดาห์วันศุกร์นะครับเพราะวันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนคุณชยานิสาครับ แต่ก็พอดีเลยนะครับเพราะข่าวเด่นของวันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพยนตร์ด้วยครับนั่นก็คือภาพยนตร์แห่งอิสรภาพและศักดิ์ศรีความเป็นไทยตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 ยุทธนาวีที่รอชมกันมากว่า 3 ปีซึ่งได้เปิดตัวและจัดฉายรอบสื่ออย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อคืนนี้ครับ
เป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่สร้างประวัติการมาตลอดจริงๆเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแม้แต่งานเปิดตัวและจัดฉายรอบสื่อมวลชนเมื่อคืนนี้ก็ยังทำสถิติมีผู้ไปร่วมงานมากเป็นประวัติการของภาพยนตร์ไทยเกือบ 5,000 คน พร้อมเปิดโรงภาพยนตร์จัดฉายมากที่สุดถึง 14 โรงทีเดียวค่ะโดยมีเหล่านักแสดงมากมายในเรื่องทีมงานเบื้องหลังและทีมข้อมูลรวมทั้งท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลไปร่วมพูดคุยถึงภาพยนตร์และร่วมถ่ายภาพบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้ซึ่งงานนี้ท่านมุ้ยก็ยังได้ทรงยืนยันด้วยว่าแม้จะมีการเพิ่มตัวละครหรือแต่งเติมเพื่อให้ภาพยนตร์มีอรรถรสในการชมบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ
เราตามประวัติศาสตร์เกือบ 100% นะฮะจนกระทั่ง มีบางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมพระนเรศวรถึงใช้เรือเล็กไปไล่เรือใหญ่ทำไมไม่เอาปืนใหญ่ยิงไปเลยตั้งแต่ต้นแล้วถ้าผมทำอย่างนั้นปั๊บเดี๋ยวผมเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ทันทีเลย
ส่วนในภาค 4 นั้นก็จะเข้าเร็วๆนี้แต่ยังไม่มีกำหนดค่ะ
ความจริงจริงๆเราถ่ายภาค สองภาค 3ภาค 4เนี่ยรวมกันไปเลยนะฮะ อันนี้ภาค 4ก็แทบจะว่าจะถ่ายพรุ่งนี้ก็ถ่ายได้นะ ว่าไปแล้วครับแต่ว่ามันก็ ร้อนหน่อยพอดีเหมือนกัน
สำหรับภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 ยุทธนาวีก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ใช้ทุนสร้างรวมกับภาค 4 ถึง 940 ล้านบาททีเดียวโดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการไทยเข้มแข็ง 2555 ของรัฐบาลผ่านกระทรวงพาณิชย์ 330 ล้านบาทและกระทรวงวัฒนธรรมอีก 46 ล้านบาทค่ะ โดยในภาค 3 นี้ก็เป็นเรื่องราวต่อจากภาค 2 หลังจากสมเด็จพระนเรศวรประกาศเอกราชแล้วทำให้ทางหงสาวดีไม่พอใจจนต้องทำศึกเพื่อรักษาเอกราชหลายต่อหลายครั้งที่คนไทยอาจไม่ทราบเพราะไม่มีในตำราเรียนอย่างเช่นสงครามกับพระเจ้าเชียงใหม่สงครามกับพระยาพระสิมที่ล้วนแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถทางด้านการรบและพระอัจฉริยภาพทางด้านพิชัยสงครามวางแผนการรบโดยใช้คนน้อยรับคนมากของพม่าจนชนะศึก รวมถึงฉากสำคัญการไล่ล่าเรือสำเภาของพระยาจีนจันตุที่เข้ามาสืบราชการรับอีกด้วยค่ะ แต่ใครที่ไม่ได้ชมภาค 1 และภาค 2 หรือชมนานจนลืมเรื่องราวไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวชมภาคนี้ไม่รู้เรื่องนะคะเพราะในตอนต้นจะมีการสรุปเรื่องราวจากใน2ภาคแรกให้ชมกันก่อนด้วยค่ะ
เป็นหนังที่ยิ่งใหญ่คุ้มค่าการรอคอยมาก
คุ้มค่าแล้วก็สนุกมากๆค่ะ
เราชอบฉากที่เรือสู้กันนะครับเรือสู้กันคือผมคิดว่าแบบ มันต้องใช้ความคิดแล้วก็ต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างมากที่จะออกมาได้อย่างนั้น
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์ในภาคที่3นะครับก็อยากให้มาชมกันเพื่อที่จะปูพื้นก่อนที่จะไปชมในภาคต่อๆไป
ซึ่งภาพยนตร์แห่งอิสรภาพเรื่องยิ่งใหญ่ตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค 3 ยุทธนาวีนี้นะครับก็จะเข้าฉายให้คนไทยได้ชมกันในวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะครับแต่ในคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีรอบการกุศลที่ SF World Central World นำเงินไปช่วยเหลือชาวญี่ปุ่นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวและสึนามิก่อนครับสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 02 268 8888 และวันนี้นะครับพิเศษเราขอยกช่วงสรรหามาฝากขึ้นมาก่อนเลยครับเพราะวันนี้ผู้สรรหาของเราคุณสมัชยารอเพื่อที่จะพาชมเรือสำราญมูลค่าเกือบ 40 ล้านบาท ซึ่งเป็นไฮไลท์หนึ่งในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคนี้ครับ
วันนี้ดิฉันขอเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวชมนะคะ สถานที่ถ่ายทำค่ะ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะคะ อย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 หรือตอนยุทธนาวีค่ะ ที่ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็กำลังจะเข้าฉายให้ได้ชมกันแล้วนะคะ ในวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะ และด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ ก็คือเรือสำเภาจีนโบราณค่ะ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในตอนยุทธนาวีนี่แหละค่ะ
เรือสำเภาจีนโบราณลำใหญ่ที่เห็นนี้ก็เป็นเรือสำเภาที่สร้างขึ้นใหม่ ตามข้อมูลที่ค้นคว้าจากพงศาวดารไทย และบันทึกประวัติศาสตร์ของต่างชาติที่เข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งใช้เวลาถึง 2 ปีเพื่อให้ถูกต้องที่สุด และใช้เวลาสร้าง 6 เดือน กับงบประมาณถึงเกือบ 40 ล้านบาททีเดียวค่ะ แล้วเสร็จเมื่อปลายปี 2553 ที่ผ่านมา เพื่อใช้เป็นเรือสำเภาของพระยาจีนจันตุ ในการถ่ายทำฉากสำคัญ ของภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 ยุทธนาวี ที่กองเรือพิฆาตพระนเรศวรต้องตามไล่เรือสำเภาพระยาจินจันตุ ผู้คิดคดเข้ามาล้วงความลับสืบข่าวในอโยธยา โดยโครงสร้างหลักของเรือเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วใช้ไม้สักประกอบตกแต่ง โดยมีความยาวถึง 35 เมตร ความกว้าง 8 เมตร และสูง 5 เมตร มีช่องพายสำหรับฝีพายช่องละ 2 คนถึง 36 ช่อง รวมแล้วมีฝีพายทั้งหมด 72 คน เนื่องจากต้องใช้การโล้พายจนกว่าเรือจะติดลม แล้วจึงขึ้นใบสำเภาใช้พลังลมแทนค่ะ
ค่ะนอกจากการเที่ยวชมเรือสำเภาจีนโบราณลำเดียวในโลกนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการเนรมิตค่ะตลาดโบราณนะคะ ที่มีชื่อว่าตลาดมอญวัดนก ให้ที่เที่ยวชมเลือกชิมอาหารอีกมากมายเลยนะคะ
จำลองตลาดโบราณแบบในภาพยนตร์ มาให้ผู้ไปเที่ยวชมได้ย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาหรือกว่า 400 ปีก่อน ให้ได้สัมผัสบรรยากาศ ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน การแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าทั้งทางบกและทางน้ำ ซึ่งใช้เบี้ยหอย เป็นเงินในการซื้อขายเหมือนในสมัยอยุธยาด้วยค่ะ โดยมีให้แลก1เบี้ยเท่ากับ 10 บาทค่ะ ซึ่งในตลาดนี้ก็มีทั้งอาหารคาวหวานให้เลือกชิมเลือกลิ้มลองกันมากมายเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงคำสูตรโบราณ ที่ใช้ใบทองหลางเป็นใบเมี่ยง รับประทานกับเครื่องเคียง แทนที่จะเป็นใบชะพลูเหมือนในปัจจุบัน อาหารพื้นบ้านที่หาทานได้ยาก อย่างมะเขือยาวผัดกากหมู หน่อไม้ดองผัดไก่ไทย หรือขนมมงคลแบบโบราณ ที่ปัจจุบันหาชมหาชิมได้ยากแล้วอย่างทองโยะที่ทำจากข้าวเหนียว นิยมใช้ในงานมงคลสมรส ด้วยความเชื่อว่าจะทำให้รักกันเหนียวแน่น รวมถึงยังมีอาหาร ขนม และผลไม้ดองหน้าตาแปลกอีกมากมายเลยละค่ะ และนอกจากบริเวณตลาดโบราณริมน้ำนี้แล้ว ผู้ที่ไปเที่ยวก็ยังจะได้เยี่ยมชมสถานที่ถ่ายทำฉากสำคัญต่างๆในภาพยนตร์ เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้ง 4 ภาค ทั้งของฝ่ายพม่าเมืองหงสาวดี และฝ่ายไทยเมืองพิษณุโลก เมืองอโยธยาอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะ ที่ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตลอดเดือนเมษายนเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ดิฉันนำมาฝากกันในช่วงสรรหามาฝากวันนี้ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ ซึ่งหางบัตรชมภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 ก็จะใช้เป็นส่วนลดและรับสิทธิพิเศษได้ด้วยนะครับ จากเรื่องของภาพยนตร์ยิ่งใหญ่ของคนไทยก็เปลี่ยนไปเรื่องของงานเขียนหรือหนังสือกันบ้างนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าช่วงนี้มีการจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งก็จะมีการเปิดตัวหนังสือใหม่มากมายเลยละครับ ล่าสุดก็เป็นของศิลปินหนุ่มมาดเซอร์ขวัญใจสาวๆเป้อารักษ์ครับ
อยากได้ อยากมี มาเป็นของ ข้างกาย
นำเพลงใหม่ที่มาจากบทกวีในพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกในชีวิต ไปร้องไปเล่นให้ฟังกันสดๆ เป็นครั้งแรกเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มสุดเซอร์เป้อารักษ์หลังจากประสบความสำเร็จทั้งในฐานะนักดนตรี นักร้องและนักแสดง ล่าสุดหนุ่มเป้ก็เลยขอจับปากกาถ่ายทอดมุมมองความคิดและประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ผ่านบทกวีแบบไร้ฉันทลักษณ์กว่า 50 บทตามสไตล์ของเขา ลงในหนังสือที่ใช้ชื่อว่า สิ่งที่สวยงามมักจะไกลออกไป ที่หนุ่มเป้ได้นำเสนอมุมมองทั้งของตัวเองและคนใกล้ตัวในหลากหลายมิติ ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัว ความรัก รวมถึงสังคมรอบตัว ซึ่งเปิดกว้างทางความคิดให้กับผู้อ่านได้ตีความค่ะ
มีภาพยนตร์มีหนังสือแล้วก็ไปต่อกันด้วยคอนเสิร์ตกันบ้างนะครับ กับคอนเสิร์ตครั้งพิเศษสำหรับคนนอนไม่หลับ Sleepless Society Concert in พัทยาครับ
ฉันพูดว่ารักออกมาจากหัวใจ ยกเชื่อได้ไหม
ขึ้นไปจับไมค์โชว์เพลงด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะสำหรับโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงชื่อดังหนึ่งณรงค์วิทย์ที่นำบทเพลงฝีมือการแต่งของตัวเองจากโปรเจกต์อัลบั้มเพลงรักความหมายโดนใจคนนอนไม่หลับ Sleepless Society ไปร้องคู่กับนักร้องสาวเสียงดีโบลิ่งมานิดา รวมถึงศิลปินชื่อดังอีกหลายๆคน เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ ที่จะกลับมาเอาใจคนนอนไม่หลับอีกครั้ง หลังจากเคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเมื่อ 4 ปีก่อน ใน Sleepless Society Concert in พัทยาโดยครั้งนี้จะรวมเอา 18 ศิลปินระดับคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นมาช่าวัฒนพานิช อ๊อฟปองศักดิ์ บอยพีชเมเกอร์ ลุลา แคลอรี่บาบา และอีกเพียบ ไปขับกล่อมเพลงฮิตเพลงดังจากปลายปากกาของหนึ่งณรงค์วิทย์ ในบรรยากาศสุดชิลริมทะเล ที่โอเชียนมารีนายาร์ดคลับพัทยา ในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะ แฟนๆอัลบั้ม Sleepless คนไหนไม่อยากพลาดก็หาซื้อบัตรกันได้แล้วนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ วันนี้เรายังมีข่าวดีสำหรับสาวประเภท 2 ที่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาและความสามารถมาฝากกันด้วยครับ
สะกดทุกสายตาให้หยุดนิ่งด้วยความสวยสง่างามไม่แพ้ผู้หญิงจริง ๆ เลยล่ะค่ะ กับบรรดาสาวประเภท 2 ที่มีมงกุฎการันตีความงาม จากเวที Miss Tiffany Universe และ Miss International Queen อย่างน้องปอยตีชดา และน้องฟิล์มธัญรัตน์พร้อมเพื่อนๆจากเวทีเดียวกัน ที่ไปเดินแฟชั่นโชว์ชุดพิเศษ สร้างสีสันให้กับงานแถลงข่าวการประกวด Miss Tiffany Universe 2011 ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 14 แล้ว เพื่อเฟ้นหาสาวประเภท 2 ที่มีความสวยความมั่นใจ ทั้งรูปร่างหน้าตา ความคิดความสามารถ ภายใต้แนวคิด I am so beautiful ซึ่งภายในงานเมื่อวานนี้ก็ยังได้เปิดรับสมัครสาวประเภท 2 จากทั่วประเทศด้วย ซึ่งก็มีสาวงามที่สนใจเดินทางไปสมัครกันมากมายเลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่พลาดก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ เพราะทางกองประกวดเขาได้ขยายเวลาเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้ โดยสามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์ www.misstiffanyuniverse.com หรือสมัครด้วยตัวเองที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาก็ได้ค่ะ
และในช่วงท้ายอย่างนี้นะครับกับกิจกรรมงานต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มกันที่คอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ญี่ปุ่น Sing for Japan ที่ Route 66 RCA ต่อด้วยการแสดงออเคสตราซิมโฟนิกคอนเสิร์ตที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และปิดท้ายด้วยงานกาชาดประจำปี 2554 ที่สวนอัมพรค่ะ
มาถึงตอนนี้ก็ได้เวลาต้องลากันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ